Wearable technology ที่มาคู่กับสุขภาพ ถูกนำมาใช้ในหลายมิติ โดยเฉพาะ Health and Wellness แต่จะมีอุปกรณ์อะไรบ้างนั้น Intohealth มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Intohealth Podcast นะคะ Podcast สุขภาพดีๆที่มีสาระค่ะ ก็อย่างที่บอกไปนะคะว่า Wearable technology เนี่ยมันถูกนำมาใช้ในหลายๆมิติมากๆเลย โดยเฉพาะทางด้าน Health and Wellness นะคะ เราเห็นอุปกรณ์เหล่านี้มาระยะหนึ่งแล้วนะคะ สักพักแล้วประมาณ สามถึงห้า ปีที่ผ่านมาเรียกว่ามีการเปิดตัว Wearable technology เพิ่มมากขึ้น และอุปกรณ์พวกเนี่ยค่ะเป็นอุปกรณ์อัจฉริยะที่ช่วยยกระดับชีวิตประจำวันของเรานะคะ โดยเฉพาะผู้บริโภคอย่างเราเนี่ยก็ได้รับอานิสงส์ที่ดีมากๆเลยนะคะ จากอุปกรณ์เหล่านี้ ด้วยความที่เจ้าเทคโนโลยีเนี่ยค่ะมันพัฒนามาเรื่อยๆนะคะ จนทำให้กลุ่มที่ wearable เนี่ยเติบโตมากที่สุดก็คือเป็นกลุ่มคนที่สนใจสุขภาพนะคะ โดยเฉพาะ ในระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยบ้านเราเองก็มีคนที่สนใจสุขภาพมากขึ้น จะสังเกตได้ว่ามีคนออกกำลังกายมากขึ้น ยิมก็เปิดมากขึ้น แล้วก็มีอีเวนต์ต่างๆที่เกี่ยวกับงานสุขภาพ โดยเฉพาะอย่างงานวิ่งมาราธอนก็มีมากขึ้นนะคะ จึงทำให้พวก wearable technology เนี่ยค่ะมัน เป็นที่แพร่หลายมากขึ้น โดยเฉพาะในกลุ่มของกลุ่มผู้สูงอายุเองนะคะ และก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมีการลงทุนกันข้ามอุตสาหกรรมของบริษัทเทคโนโลยีชั้นนำของโลกด้วยกันเอง จึงทำให้กลุ่ม wearable technology เนี่ยเป็นที่น่าจับตามองและทุกคนก็ให้ความสนใจจนอยู่ในกระแส หลายคนยังอาจจะสงสัยอยู่ว่า เอ๊ะ wearable technology เนี่ยมันคืออะไร ก็คือเป็นอุปกรณ์สวมใส่นั่นเองนะคะ เป็นเทคโนโลยีที่ถูกคิดค้นและพัฒนาขึ้นมาเป็นนวัตกรรมนะคะ โดยที่เป็น non-invasive เป็นอุปกรณ์ที่ไม่มีการเจาะหรือว่าฝังอะไรอยู่ในใต้ผิวหนังของเราส่วนอุปกรณ์ในวันนี้ที่พลอยอยากจะมาแนะนำนะคะ มีอยู่สี่ตัวด้วยกัน สองตัวแรกเนี่ยจะเป็นสองตัวที่สามารถใช้ได้ในชีวิตประจำวัน อีกสองตัวหลังเนี่ยจะเป็นอุปกรณ์ที่ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อใช้ในทางการแพทย์ อย่างตัวแรกเนี่ยก็คือตัว Fitness tracker นะคะ ก็คือเป็นตัวที่ track กิจกรรมต่างๆนั่นเอง หรือเราอาจจะเรียกว่าเป็น Smart Watch นะคะ เป็นนาฬิกาอัจฉริยะที่สวมใส่โดยที่มีต้นแบบมาจากตัว wristband นั่นเอง ก็พัฒนาให้มีเซ็นเซอร์ในการตรวจการเคลื่อนไหวของร่างกาย เวลาเราทำกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวัน หรือว่าตัว physical activity ต่างๆ เจ้าตัว Smart Watch เนี่ยนะคะ ก็คือจะเป็นตัวที่ช่วย detect อัตราการเต้นของหัวใจ การนับก้าว การเผาผลาญในแต่ละวันนะคะ ว่าในวันวันหนึ่งเนี่ยเราเผาผลาญเท่าไหร่ มีข้อมูลของการนอนก็คือเป็น sleep pattern เจ้าตัว smart watch เนี่ยค่ะ มันมีหลายๆแบรนด์ด้วยกัน หลายๆเจ้าด้วยกันที่เขาทำมานะคะ ก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของเราเลยค่ะเจ้าตัวอุปกรณ์ Smart Watch เนี่ยก็ใช้ไม่ยากเลย ก็คือสวมใส่เหมือนนาฬิกาเลยนะคะ แล้วก็มันก็จะนำข้อมูลที่มันตรวจจับมาได้เชื่อมโยงกับอุปกรณ์มือถือของเรานะคะ หรือว่าตัวสมาร์ทโฟนเนี่ยค่ะ ผ่านแอปพลิเคชันเพื่อแสดงผลอย่างละเอียด โดยที่เจ้า Smart Watch เนี่ยนะคะ ก็เป็นที่นิยมมากค่ะ ในกลุ่มของคนที่ออกกำลังกายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นออกกำลังกายเป็นนักกีฬามืออาชีพหรือว่าเป็นมือสมัครเล่นก็ตามนะคะ แล้วก็รวมถึงผู้สูงอายุด้วย นอกจากนี้ก็ยังมีการพัฒนาซอฟต์แวร์อย่างต่อเนื่องเพื่อจะช่วยให้ตัวเซ็นเซอร์ตรวจจับได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น โดยส่วนตัวแล้วนะคะพลอยมี Fitbit นะคะ Charge โฟร์ ซึ่งเป็นรุ่นที่พลอยใช้แล้วพลอยก็รู้สึกว่าการใช้งานค่อนข้างตอบสนองดีกับไลฟ์สไตล์นะคะ ซึ่งก็ถือว่าโอเคเลย ก็ถ้าสมมุติว่าใครจะซื้อก็ต้องพิจารณาจากกิจวัตรประจำวันของแต่ละคนนะคะ แล้วก็งบประมาณด้วยนะคะ เพราะว่ามันก็มีหลายรุ่นแล้วก็หลายราคาเหมือนกันก็ต้องเช็คดูให้ดีนะคะ wearable อย่างที่สองก็คือตัวเสื้ออัจฉริยะนั่นเอง ตัวเสื้ออัจฉริยะเนี่ยเป็นตัวที่พลอยค่อนข้าง Amazing ในนวัตกรรมนี้มากๆเลย เจ้าเสื้ออัจฉริยะเนี่ยค่ะ เป็นผลงานของ Ralph Lauren เป็นเสื้อโปโลอัจฉริยะ โดยที่เสื้อตัวเนี่ยรุ่นนี้นะคะเขามีชื่อว่า Polo Tech Shirt ปกติมันก็คือเป็น T-shirt นั่นเอง แต่ว่าตัวเนี่ยมันใส่นาโนเทคโนโลยีเข้าไป โดยที่ตัวเสื้อตัวนี้นะคะ มันจะเป็นเหมือนกับเสื้อยืดเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ตรงกลางเสื้อมันจะมีเป็นตัวแถบคล้ายๆกับแถบสายคาดที่วัดอัตราการเต้นของหัวใจอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่ามันถูก built in มาเรียบร้อยแล้ว โดยที่นวัตกรรมเนี่ยเขานำเส้นใยไฟเบอร์นะคะ เป็นไฟเบอร์เงินเรียกว่า Biosensing Silver Fiber นะคะ ซึ่งจะเป็นตัวเก็บข้อมูล Biometric วิเคราะห์การเผาผลาญแคลอรี่เวลาเราสวมใส่ โดยข้อมูลที่วิเคราะห์ได้จะส่งผ่านแอปพลิเคชัน Ralph Lauren บนมือถือหรือว่า iPad คล้ายๆกับตัว Smart Watch นะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นเสื้อก็สามารถตรวจดูได้เป็นแบบ real time เลย แล้วก็อย่างในโฆษณาเนี่ยเขาเขียนบอกว่า know your true strength แล้วในในโฆษณาเนี่ยก็มีการแบบว่าเหมือนตัว detect เนี่ยค่ะก็จะบอกว่าเธอหายใจสั้นไป เธอต้องหายใจให้ลึกขึ้นอะไรอย่างเงี้ย พอดูแล้วเนี่ยรู้สึกว่า อื้อหือ ตื่นตาตื่นใจมากนะคะ อยากได้ แต่ว่าพลอยคิดว่าเจ้าเสื้อโปโลเนี่ยค่ะ มันค่อนข้างเหมาะกับคนที่เป็นนักกีฬามืออาชีพนะคะ เพราะว่าเทคโนโลยีที่เขาคิดค้นมาเนี่ยนะคะ มันเหมาะกับนักกีฬามืออาชีพมากกว่า แล้วพลอยคิดว่าถ้าเป็นคนธรรมดา ถ้าเราออกกำลังกายทั่วไปเราก็ไม่จำเป็นต้องใส่เสื้อที่ที่เป็นแบบ wearable ขนาดนี้ ถ้าสมมุติว่าเราไม่ใช่เป็นนักกีฬามืออาชีพ หรือว่าแบบเป็นเหมือนกับว่า fitness blogger อะไรเงี้ย ก็คืออาจจะไม่จำเป็นก็ได้นะคะ เพราะว่ามันก็ราคาค่อนข้างแพงเหมือนกันประมาณ ห หกร้อยเก้าสิบ เหรียญเลยนะคะ ต่อหนึ่งตัว ก็ถือว่าแพงใช้ได้เหมือนกัน ก็คุ้มค่ากับนวัตกรรมที่เขาผลิตมา ต่อมาค่ะ คือจะเป็นสองอย่างที่หลังที่เป็นนวัตกรรม หรือว่าเป็น wearable สำหรับทางการแพทย์ก็คือตัว Biosensor นั่นเองค่ะ ตัว Biosensor เนี่ยนะคะ เป็นตัวอุปกรณ์ที่ถูกพัฒนาแตกต่างจากตัว wristband หรือว่าตัว smart watch นะคะ หรือว่าตัว wearable อื่นๆ อย่างตัว Biosensor อันแรกเนี่ยที่พลอยอยากจะนำเสนอเนี่ยก็คือเป็นตัวแผ่นฟิล์ม Graphene นะคะ ซึ่งเป็นแผ่นฟิล์มที่ทางประเทศเกาหลีใต้ค่ะ เขาได้คิดค้นขึ้นมานะคะ ซึ่งอันเนี้ยเจ้าตัว Graphene เนี่ยถูกคิดค้นมาเมื่อปี สองพันสิบหก นะคะ เป็นตัวแผ่นฟิล์มที่มีความยืดหยุ่นโปร่งแสง แล้วก็สามารถนำกระแสไฟฟ้าได้ ตัว Graphene เนี่ยมันจะเป็น dual pad มันเป็นเหมือนกับตัวเหมือนกับสติกเกอร์อย่างเงี้ยค่ะ ที่ติดหรือเป็นตัว pad ที่ติดกับผิวหนังของเรา เจ้าตัว Graphene เนี่ยนะคะ สามารถที่จะมอนิเตอร์ระดับน้ำตาลในเลือดนะคะ แล้วนอกจากที่จะมอนิเตอร์ระดับน้ำตาลในเลือดแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะส่งยาไปช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด เมื่อ detect ว่าระดับน้ำตาลในเลือดสูงขึ้นนะคะ ซึ่งเจ้านวัตกรรมเนี่ยค่ะ นักวิจัยชาวเกาหลีนะคะ เขาได้คิดค้นขึ้นมา วัตถุประสงค์เนี่ยก็คือว่าจะช่วยผู้ป่วยโรคเบาหวานที่เป็น เบาหวานประเภทสองนั่นเอง ซึ่งตัวเจ้า material ของ Graphene เนี่ยเป็นรูปแบบหนึ่งของคาร์บอนที่ทำมาจากกราไฟต์ ซึ่งกราไฟต์เนี่ยนะคะ เอาไว้ทำไส้ดินสอนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไส้ดินสอกดหรือว่าดินสอที่เราเขียนเป็นดินสอไม้อะค่ะ ก็คือพัฒนาจากตัวกราไฟต์มานั่นเองนะคะ ทำให้ลักษณะแผ่นบางแต่ว่าแข็งแรงและยืดหยุ่นง่าย นอกจากนี้ค่ะ เขาก็ได้เพิ่มอนุภาพทองคำแล้วก็ตาข่ายทองคำเนี่ยใส่ไปในแผ่น Graphene ด้วยนะคะ โดยการทำงานของแผ่น Graphene เนี่ยมีกลไกที่น่าทึ่งมากๆเลย ก็คือว่ามันเป็นแผ่นใสบางๆ เหมือนกับสติกเกอร์เนี่ยนะคะ เราก็แปะไว้ตรงข้อมือของผู้ใช้งาน แล้วเจ้าแผ่นเนี่ยค่ะ มันจะมีเซ็นเซอร์อยู่ภายใน ซึ่งเอาไว้ตรวจจับค่า พี เอช ของเหงื่อ และการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิบนผิวหนัง ซึ่งจะเป็นตัวจับว่าระดับน้ำตาลในเลือดสูงหรือไม่นะคะ เมื่อตรวจพบว่าระดับน้ำตาลในเลือดมีค่าสูงนะคะ เจ้าตัวทำความร้อนในแผ่นแปะก็จะเริ่มละลายชั้นเคลือบ ซึ่งจะมีตัวเข็มหรือว่าเป็น microneedle เนี่ยซ่อนอยู่ เพื่อปล่อยยาที่เรียกว่าเมทฟอร์มิน เพื่อควบคุมและลดระดับน้ำตาลในเลือดที่สูงได้ โดยที่ว่าเจ้าแผ่นเนี่ยค่ะ เขาใช้ในการรักษาผู้ป่วยเบาหวานประเภทสอง จะทำให้ผู้ป่วยโรคเบาหวานประเภทสองเนี่ยนะคะ สามารถควบคุมความผันผวนของระดับน้ำตาลในเลือดได้ดีต้องปรบมือให้กับนักวิจัยเลยนะคะ เพราะว่าเป็นอุปกรณ์ที่เจ๋งมากๆ และถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับ ผู้ป่วยโรคเบาหวานประเภทสองด้วยค่ะ และอุปกรณ์ Biosensor อันสุดท้ายนะคะก็มาสดๆร้อนๆในปีนี้เลยค่ะเป็นนวัตกรรมจากบริษัท Philips เราก็รู้อยู่แล้วนะคะว่าบริษัท Philips เนี่ยเป็นบริษัทที่ผลิตพวกเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะแต่ว่าทาง Philips เนี่ยเขาก็ได้ผลิตเครื่องมือทางการแพทย์ด้วยนะคะโดยปีนี้ค่ะเขาได้คิดค้นตัว Biosensor ที่ช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์รับมือกับเจ้าโควิด สิบเก้า ค่ะมันเป็น Biosensor ที่มีชื่อว่า Philips Biosensor หรือว่า บี เอ็กซ์ หนึ่งร้อย นั่นเองค่ะซึ่งเจ้าเครื่องเนี่ยนะคะจะเป็นเหมือนกับ clinical surveillance นะคะหรือว่าเป็นเหมือนกับเครื่องเฝ้าระวังทางคลินิกในการดูแลผู้ป่วยโควิดในวอร์ด เจ้าเครื่องเนี่ยจะเป็น biosensor แบบ wireless หรือว่าไร้สายนะคะซึ่งปกติแล้วเราก็เคยเห็นว่าถ้าคนที่นอนอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู หรืออะไรเงี้ยค่ะก็คือจะมีสายที่แปะตัวเหมือนกับ อี เค จี อะไรเงี้ยใช่ไหมคะแต่ว่าก็ต้องมีสายที่เชื่อมกับเครื่องอยู่แต่เจ้าตัวเนี่ยจะเป็นแบบไร้สายซึ่งเขาได้ทดลองใช้ในเนเธอร์แลนด์เรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งเจ้าเครื่องเนี่ยก็สามารถช่วยบุคลากรทางการแพทย์ได้อย่างมากเลยนะคะลดอัตราเสี่ยงต่อการสัมผัสของบุคลากรทางการแพทย์ในขณะปฏิบัติงานและก็ลดความต้องการอุปกรณ์ป้องกันตัวหรือว่าชุด พี พี อี นั่นเองค่ะเพราะว่าชุด พี พี อี ในช่วงที่โควิดระบาดหนักๆเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างขาดแคลนแล้วก็ชุด พี พี อี เองก็มีราคาค่อนข้างสูงส่วนเจ้าเครื่องเนี่ยค่ะมันก็เลยเป็นตัวช่วยเจ้าหน้าที่นะคะในการ detect สัญญาณต่างๆก็เขาก็จะแปะเหมือนพอร์ตเล็กๆแปะไว้หน้าอกข้างซ้ายซึ่งเจ้าตัว Biosensor เนี่ยก็จะมีส่วนประกอบที่สำคัญในการช่วยตรวจหาความเสื่อมของผู้ป่วยนะคะจากไซน์ต่างๆแล้วมันก็จะส่งสัญญาณไปยังเครื่องเพื่อให้ ทีมแพทย์ได้รู้ล่วงหน้าหนึ่งชั่วโมงก่อนเหตุการณ์จะเกิดขึ้นนะคะซึ่งก็ถือว่าช่วยเหลือทีมแพทย์และพยาบาลขณะที่โควิดเกิดขึ้นได้ดีมากๆเลยนะคะแล้วก็มันก็ไม่เสียเวลาทีมพยาบาลที่เขาจะต้องไปตรวจผู้ป่วยด้วยเพราะว่าทุกครั้งที่เขาจะต้องเข้าเข้าออกในห้องผู้ป่วยเนี่ยเขาจะต้องใส่ชุด พี พี อี นะคะเครื่องมือเนี่ยเป็นเครื่องมือที่ช่วยลดการใช้ชุด พี พี อี โดยไม่จำเป็นได้ดีมากเลยค่ะจะเห็นได้ว่าในปัจจุบันเรามี wearable เทคโนโลยีมากมายเลยนะคะที่ช่วยเหลือเรา ในการที่จะเป็น prevention นะคะในเมื่อเรามีเทคโนโลยีที่ดีแล้วก็คอยช่วย support เราแล้วก็ป้องกันเราก่อนที่เราจะเกิดโรคต่างๆเนี่ยอย่าลืมนะคะว่าเราคือตัวหลักและตัวหลักสำคัญกว่าตัวช่วยนะคะเพราะไม่มีตัวช่วยตัวไหนมาแทนตัวหลักได้ก็คือตัวเราเองเหมือนที่ Intohealth เราก็เน้นย้ำตลอดนะคะว่ายังไงป้องกันก็ดีกว่าแก้เสมอค่ะและนี่ก็คือข้อมูลสุขภาพดีๆสำหรับอาทิตย์นี้นะคะสำหรับอาทิตย์หน้านั้นจะเป็นอะไรก็ต้องติดตามฟัง Intohealth Podcast ได้ในช่องทางต่างๆเลยค่ะแล้วก็ทุกเช้าวันอาทิตย์เรามาเจอกันแบบนี้นะคะขอขอบคุณที่รับฟังสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ